สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู ยู เค นะคะ ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่บริเวณลานสนามหญ้าของมหาวิทยาลัย Saint Mary University Twickenham นะคะ อยู่ในย่านเขต Twickenham นะคะ ใกล้ๆกับ Richmond เลยค่ะ Richmond Park นะคะ ท่านผู้ชม หลายท่านสงสัยถามกันมาว่าน้องแชมเรียนอะไร พี่แชมเรียนอะไร นู่นนี่นั่นเทปนี้วันนี้เดี๋ยวแชมจะมาอธิบายให้ฟัง แล้วแชมเพิ่งเรียนเสร็จนะคะ เรียนตั้งแต่เมื่อเช้า เก้าโมงเช้า แล้วตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งค่ะ เพิ่งเรียนเสร็จนะคะ พักแค่ สี่สิบห้า นาที คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ intense มากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถูกด้วยนะคะสำหรับระยะเวลาที่เรียนนะคะ ระยะเวลาที่จะเรียนเนี่ย ที่คอร์สนี้เนี่ย เป็นคอร์สเอ่อ sport massage นะคะ sport massage ก็เป็นการนวดเพื่อการกีฬานะคะท่านผู้ชมเป็น short course ของมหาวิทยาลัยที่นี่นะคะ Saint Mary University ก็ ถือว่าก็ก็แพงนะ นะคะ ราคาคอร์สเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปอนด์ประมาณนั้นนะคะ ไม่รวมค่าของค่าอุปกรณ์ที่จะต้องซื้ออีกนู่นนี่นั่นอีกคุณจะต้อง เอ่อพกนู่นนี่นั่นมาเองนะคะ รายละเอียดย่อยยับก็จะมีพวกเอ่อผ้าขนหนูต่างๆ อะไรที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับสปอร์ตเกี่ยวกับ sport massage นะคะท่านผู้ชม ต้องออกเสียง pronunciation ให้ถูกเดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวฝรั่งคำว่า sport sport คนไทยเราอะนะแชมติด เพราะว่าลิ้นมันไม่ลิ้นมันไม่จุดๆๆนะคะ บางท่านที่ เอ่อ นะคอมเมนต์กันมานะคะ โอ้จะพยายามนะคะ sport massage นะคะท่านผู้ชมนั่นแหละ อืม ก็ ตีไปประมาณ สองพัน ปอนด์ได้เพื่อนๆ ก็ประมาณ แปดหมื่น บาทนะนะคะ แปดหมื่น กว่าบาทนี่ แปดหมื่น บาทนิดๆแหละประมาณนั้นแหละเออ นี่ไม่รวมค่าเดินทางนะจ๊ะ คือไม่ถูกนะอือเพราะว่าคอร์สมหาลัยที่อังกฤษเนี่ยนะ ถ้าเป็นคอร์สแบบเต็มๆเลยอะ่ะ จะตกอยู่ที่ปีละ เก้าพันห้าร้อย ปอนด์นะคะ แต่อันนี้มันเป็น short course ของมหาวิทยาลัยเป็นคอร์สสั้นๆ แต่ก็ไม่สั้นนะเพราะว่า five month นะคะห้า ห้าเดือน แล้วก็จะเรียนทุกๆเอ่อ weekend ทุกๆวันเสาร์ค่ะ วันอาทิตย์ไม่ได้เรียนนะคะ เรียน เต็ม นะคะ เรียนเต็มวันเลยก็ว่าได้เก้าโมงเช้ายันสี่โมงครึ่งอ่ะเพื่อนๆ ก็ จะบอกว่า สาเหตุที่ตัดสินใจเรียนเนี่ย เพราะว่า เออหลังจากที่ฉันได้จบมหาวิทยาลัยนู่นนี่นั่นไปแล้ว ใครที่ได้ติดตามก็คงจะทราบกันว่าจบปริญญาตรีปริญญาโทที่นี่ ในสาขาศิลปะ แล้วเรารู้ว่า เออจากสถานการณ์โควิด มันสอนเราอะไรหลาย ๆ อย่างว่า เฮ้ย เราจะมายึดความเป็นอีโก้ไม่ได้เราจะต้องทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วดังนั้นเนี่ย องค์ความรู้อะไรก็ได้ที่มันได้ตังอะไรก็ได้ที่มันได้เงินแล้วเราจะต้องเรียน แล้วประกอบกับวันก่อนเนี่ยได้ฟังนะคะในห้องของ Clubhouse ที่มีพี่คนไทยที่เขาเออเรียน sport massage นะคะ ว่าเออนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวฉันเองอะฉันไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องไปทำงานนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแต่ว่าเราคิดว่าในเมื่อถ้าเราย้อนมองย้อนกลับไป ตอนที่จะมาอังกฤษเริ่มแรกฉันก็เป็นหมอนวดมาก่อนเนี่ยนะคะ นวดไทยนี่แหละ แล้วก่อนที่จะไปเรียนมหาวิทยาลัยไปเรียนศิลปะนู่นนี่นั่นน่ะนะคะท่านผู้ชมนั่นแหละ อืม มาสถานการณ์โควิดแบบนี้ เราคิดว่าอะไรล่ะ ที่จะทำให้เราหาเงินได้ เอ่อดี ก็ต้องเป็น skill หรือว่าวิชาชีพนะคะ อะไรก็ได้แล้วแต่ที่มี skill นะนั่นแหละฉันก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราเอาเงินของเรามาเรียนดีกว่านะคะ พัฒนาความรู้ แล้วอีกอย่างเนี่ย ก็คืออาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์ที่สองแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่ฉันได้เรียนมาอาทิตย์แรกเนี่ย เรามองว่าถ้าหมอนวดไทยคนไทยเราได้เรียนเทคนิคฝรั่งต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วเราสามารถนำมา adapt ปรับเข้าใช้ด้วยกันได้คือ คือเลิศเลยนะ อืม นะคะ แต่ก็คือมี plan คิดไว้ว่าต่อไปในอนาคต ก็คือ เอ่อ มี plan ว่าจะซื้อบ้านเนี่ยนะคะ ก็คือ จะคงจะไม่ใช่เป็นที่ลอนดอน ก็อีกสักประมาณกี่ปีก็ไม่รู้เนี่ยแหละนะคะเวลาติดตามด้วยกัน แต่ก็คือถ้าไปอยู่ต่างจังหวัด ในเมื่อถ้าแชมมี qualification ตัวนี้นะคะ เออสมมติว่าถ้าต่างจังหวัด จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งอะนะคะ แล้วก็อาจจะงานไม่เยอะหรือว่าอะไรใดๆยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราอาจจะ เออเปิดร้านนวดเองก็ได้นะคะ อืม นั่นแหละ หรือว่าเราอาจจะไปทำงานนะคะ ในเอ่อองค์กรหรือว่าอะไรก็ได้ที่เขาต้องการนะคะ หมอนวดกีฬา แล้วก็หมอนวดไทยไปด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวฉันเองฉันก็มีเอ่อใบประกาศจากวัดโพนะคะ เรียนตั้งเรียนตั้งแบบว่า เรียนตั้งนานมาแล้วอะเพื่อนๆนะคะ อืม นั่นแหละ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆโควิดสอนอะไรเราหลายอย่างแล้วช่วงนี้เนี่ย มันอยู่บ้านเนี่ยเพื่อนๆแล้วมันไม่ได้ทำอะไรอะนะฉันก็เลยบอกเชฟทอมถ้างั้นฉันมาเรียนดีกว่านะคะแล้วกับการที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยก็ YouTube แบบเพื่อนๆมันไม่ได้จะบอกว่าเงินจากโฆษณามันไม่ได้เยอะแยะเวอร์เวิร์นอะไรบางท่านคิดว่ายูทูบเบอร์จะต้องรวย อันนั้นมันจะต้องคือการต่อยอดคือการมีธุรกิจการมีผลิตภัณฑ์การนู่นนี่นั่นขายแต่ช่องแชมเนี่ยคือสดๆ pure ๆ real ๆนะจ๊ะอืมนะนั่นแหละเพื่อนๆนะคะฉันก็เลยตัดสินใจเออ เรียน Sport Massage นะคะ ตอนแรกคิดว่าสับสนนะ ระหว่างจะเรียนตัดผมชาย barber นะคะ กับ Sport Massage barber ก็ดีนะ เออ แนะนำว่า barber ก็ดี แต่พอดีแชมหาดูแล้วว่าในละแวกแถวบ้านแชมที่แชมอยู่เนี่ย มันไม่มีคอร์สไหนที่เปิดเลยนะคะ แต่ Sport Massage เนี่ยมันพอดีมันเปิดได้จังหวะพอดีไง กับการที่แชมได้ลงดูอะแล้วเนื่องด้วยกับเงินแค่เกือบเกือบสองพันเนี่ย เราเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะนะคะ ก็คือ เออ ตัดสินใจเรียนคุยกับเชฟทอมอะไรเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะคะ ก็ก็บอกว่ายากตรงที่ Anatomy ค่ะ Anatomy เนี่ย ตัวแชมเองอะแชมเคยเรียนมาตั้งแต่อยู่ไทยแล้ว เพราะว่าแชมเอ่อสมัยตอนอยู่ไทยอะนะคะแชมก็เรียนอยู่ที่เทคนิคกรุงเทพแล้วเราเรียนเอ่อแนวศิลป์แนวช่างแนวนี้นั่นมาก่อน แล้วดังนั้นวิชา Anatomy เนี่ยคือวิชาที่เด็กศิลป์ต้องเรียนนะคะ ในการวาดรูปนะคะ C C C เจ็ด T สิบสอง นะคะ นู่นนี่นั่นอะไรยังไง แต่มันไม่ได้ใช้แล้วแล้วที่สำคัญมันลืมเพื่อนๆแล้ว แล้วตอนเราอยู่ไทยเนี่ยเวลาเราเรียกเนี่ยเราจำไม่ได้หรอกเพราะศัพท์พวกนี้มันเป็นศัพท์ละตินอย่างกระดูกเนี่ย มีทั้งหมดสองร้อยหกชิ้นอะจำอะไรได้บ้างอะ scapula เนี่ยตรงเนี้ยเออนะคะ กระดูกตรงเนี้ย อีบ้านเราเราก็เรียกกระดูกตรงนู่นตรงนี้ภาษาศัพท์ไทยเรา แต่พอมาเรียนที่นี่คือแม่งต้องมานั่งจำแบบว่าศัพท์เฉพาะศัพท์ละตินคือ คือมันยากตรงนี้จริง ๆอะนะคะ นั่นแหละ แต่ก็ดีอะเพื่อนๆ มันทำให้เราได้ได้ทบทวนความรู้นะคะ อีกครั้งทบทวนนะ คือเราห่างหายจาก เอ่อ การเรียนไปนานนะคะ เพราะว่าแชมจบ หลังจากที่จบ Kingston University ก็กี่ปีแล้วล่ะนะคะสองปีสามปีได้แล้วอะเดี๋ยวก่อนรับปริญญาปีไหนวะ รับปริญญาปีสองพันสิบเก้าปะเออสองพันสิบแปดรับปริญญาสองพันสิบแปดนะคะสองพันสิบสองพันสิบแปดหรือสองพันสิบเก้าผู้ชายหล่อมากที่นี่มีแต่เด็ก <laughs> นักเรียนการกีฬา นั่นแหละ ใจละลายเหมือนกันนะ <laughs> ไปละไปละมันเล่นบอล นั่นแหละค่ะ ก็ละละเออสองสามสามปีได้แล้วมั้งนะคะสามสี่ปีได้แล้วที่จบ จบมหาวิทยาลัยมาก็ห่างจากการเรียนเลยนะคะ ก็ไม่ได้เรียนอะไรเลย ก็ไปทำงานอยู่ที่museum อะตอนแรกก็ไปเป็นอาสาอยู่ก่อนหกเดือนแล้วหลังจากนั้นก็ไปเป็นนะคะทำงานเป็นพาร์ทไทม์ให้เขาที่นั่น พออยู่ได้museum สักพักหนึ่งก็ลาลาออกก่อนโควิดนั่นแหละ เพราะว่ามันไกลไงก็กะว่าเออเดี๋ยวเราเราเราตอนนั้นเราสมัครแล้ว museum ใกล้บ้านน่ะเราก็คือรู้อยู่แล้วว่าเราจะได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันมาเกิดเหตุการณ์โควิดซะก่อนนะคะเพื่อนๆทุกอย่างก็เลยเออ นะ ก็อยู่บ้านยาวอะนะคะ แต่แต่โชคดีไงที่แบบว่า อืม เรายังมีนู่นนี่นั่นอะไรให้ทำเยอะแยะอะนะคะ แล้วก็มีหลายอย่างเพื่อนๆใจพูดทีเดียวไม่หมดค่ะ โอ้ย Dogecoin ก็บ้งเหมือนกันนะคะ วันก่อนโอ้โหทุ่มกันสุดฤทธิ์นะคะ คนตักคนตวงกันว่าไปแล้วคริปโตเคอเรนซีนะคะไว้ค่อยเมา เออ นั่นแหละ ดิฉันก็นะคะ สายคริปโตค่ะ สายคริปโตนะคะ นั่นแหละ ก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราอยากที่จะเรียนอะไรเพิ่มเติมนะคะ นั่นแหละ sport massage มันลงล็อกลงจังหวะพอดีประกอบกับที่ไปฟังฟังฟังวันนั้นใน Clubhouse นะ มันก็ทำให้เราได้ลอง search ดู ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเรียนอะไรพวกนี้หรอก แต่เราลอง search ดูว่าอุ้ยพอดีมันใกล้แล้วมันลงจังหวะพอดีมันไม่ไกลจากบ้านนะคะ ขับรถมา ยี่สิบ นาทีเองให้เชฟทอมมาส่งอะนะ อืม นั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็เลยตัดสินใจเรียน แต่เรียนก็ต้องเรียนให้จริงจังอะนะนะคะ แต่บอกตามตรงว่า จริงๆ เรามองว่าเทคนิคการนวดนวดสปอร์ตเนี่ย เทคนิคการนวดไทย หมอนวดไทยเก่งเก่งเยอะฉันยอมรับเลยนะคะ เพราะตั้งแต่ที่แบบว่า เออ เราไม่ได้บอกเขานะว่าเราเราเคยเรียนนวดไทยมา เราไม่บอกเขานะว่าเราเออเคยเป็นหมอนวดไทยมาก่อน เพราะว่าเราไม่อยากทำตัวให้ดูเป็นอีโก้ไงฉันก็แบบว่า เออเหมือนว่าเราเสร็จ delete ทุกอย่างออกหมดเลย แล้วเราเริ่มต้นใหม่ เรียนเหมือนว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ก็ก็สนุกดีอะนะคะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ในห้องด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละเพื่อนๆก็เลยมาเมาให้ฟังนะคะ อืมแป๊บนึงโอ้ยจะเป็นลมนะคะ วันนี้ที่ถ่ายอยู่วันนี้วันเสาร์นี่ Dogecoin เมื่อคืนทุ่มเต็มหน้าตักอัดเข้าไปอีตอนที่มันลงมาเหลือ โอ้ยใครเปิดเพลง อีตอนที่มัน นี่มันไม่ใช่อะไร อีตอนตอนแรกอะมันขึ้นไปจนถึง เอ่อสามสิบเพนนีนะเพื่อนๆนะคะตอนหนึ่งเหรียญ เสร็จแล้วทีนี้อีตอนมันลงมายี่แปดแม่ก็อัดเข้าไปเต็มเต็มจำนวนเงินที่แบบว่า อยากจะร้องไห้ ตอนเนี้ย ที่ทายอยู่เนี่ยมันลงมาแบบว่า ลงมาแบบนึกว่าแบบว่าอีจะเอาอีหมาดอชเนี่ยอีหมา Dogecoin มันจะมีมันจะมีหมานะคะ เป็นสัญลักษณ์เพื่อนๆจะเอาหมาขึ้นดวงจันทร์ที่ไหนได้ดิ่งลงมาจ้ะโอ้ยไม่อยากจะพูดยังยังอยู่ในอาการช็อกอยู่เลยนะคะ ที่ถ่ายอยู่นี่ แต่ภาวนานะว่า หลังจากที่อัพคลิปนี้ลงไปแล้ว ให้มันขึ้นขึ้นขึ้นนะคะ เพราะว่า ไม่ทันแล้วแหละนะคะ ลงไปหลาย greedy ไงเขาเรียกว่า greedy ค่ะ greedy นะคะ อืม แป๊บหนึ่งอ๋อเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเพื่อนๆว่าแดดดีมาก มานั่งดูผู้ชายเล่นบอลตรงนู้น <laughs> เฮ้ยมันนึกถึงอะไรรู้ไหมเรานึกถึงสมัยตอนที่เราเรียนปทุมคงคาเออหลังจากที่ หลังจากที่เออ เรียนเสร็จอะไรแบบนี้เราบรรดากลุ่มเพื่อนเราก็จะมานั่งกันที่สนามกีฬาดูนักฟุตบอลอะไรแบบเนี้ยเล่นกีฬาอะไรแบบเนี้ย นะ ไม่หรอกเพื่อนๆล้อเล่นมานั่งอาบแดดกันนั่นแหละเดี๋ยวก็กลับละอืม สบายสบาย